วันนี้ยายน้องจะหมกหม้อปลาขาวนะคะ ใบแมงลักปลาขาว หมกสูตรยายน้องนะคะ ยายน้องใส่ตำใบมะกรูดตะไคร้หัวหอมกระเทียมพริกใส่ลงไป ยายน้องชอบตะไคร้เยอะๆ หมกปลาขาวนะคะ หมกปลาขาว โอ้ย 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 เจ็บเลย ฉุนพริกค่ะเพื่อนจ้า ปรุง ทำสูตรยายน้องนะคะ ผงนวด โอ้ยฉุนกักแท้นะ ลมมันเข้ามาพอดีค่ะเพื่อน ใส่น้ำปลานิดหน่อยยายน้องไม่ไม่กินเค็มนะคะ ใส่แค่พอหอม ใส่ปลาร้าลงไป หมกหม้อปลาขาวนะคะเพื่อน เออ ยายจีดกับสำลักนะคะ นี่ ยายน้องทำสูตรยายน้องนะคะ เพราะปลามันตัวใหญ่ยายน้องก็เลยยังไม่ใส่ปลาลงไปนะคะ กลัวเขามีกลิ่นคาว ใส่เครื่องก่อน ให้เครื่องเขาออกกลิ่นก่อน แล้วค่อยใส่ปลาลงไป ใส่ใบแมงลักลงไปนะคะ ดูก่อนว่าน้ำพอดีไหม เพราะปลาขาวยายน้องตัวใหญ่นะคะ เนี่ยยายน้องก็เลย ยังไม่ใส่ปลา ปรุงก่อนค่ะ ใส่น้ำลงไปอีกนิดนึง น้องจะหมกหม้อนะคะ หมกหม้อ หอมแล้วค่ะ แซ่บแน่นอน ใส่ปลาขาวลงไป จะได้ไม่ต้องคนนะคะ หมกหมดเลย ครึ่งกิโล อันที่จริงยายน้องที่เอามาทอดกินก็ส้มตำนะคะ บ่ทอดแล้วค่ะ มกไปเลยค่ะ มกแล้วก็สิปิดฝาไว้นะคะเพื่อน หมกหม้อปลาขาว เดี๋ยวน้องก็สิตุ๋นให้น้ำเพิ่นแห้งๆแล้วก็สิปิดฝาหม้อไว้พุ่นแซ่บคักเลยค่ะยายจี๊ด นี่หมกหม้อปลาขาว อร่อยแน่นอน ถ้าเป็นปลาซิวปลาซิวน้อยยายน้องก็สิคลุกเครื่องคลุกหยังก่อนนะคะแต่อันนี้เพิ่นเป็นปลาตัวใหญ่ยายน้องเลยบ่คลุก เอามาคลุกให้น้ำเดือดก็แล้วยังเอาลง กลัวเขาเหม็นคาว เพราะเขาตัวใหญ่ จริงๆแล้วตั้งใจจะเอามาทอดนะคะทอดกินกับส้มตำ ทีนี้เปลี่ยนแผน ว้าวหอมมากเลยหมกหม้อ หมกหม้อปลาขาว แซ่บแน่นอนค่ะ แซ่บอยู่แล้ว ฝีมือยายน้อง แซ่บอยู่แล้วทุกคน เดี๋ยวให้เขาเดือดๆนะคะ เดือดๆแล้วยายน้องจะตุ๋นน้ำให้แห้ง นี่ เดี๋ยวให้น้ำยุบแล้วก็จะเบาเบาไฟลงนะคะ
โอ้ย
แซ่บแน่นอนยายจี๊ดเอ๋ย หมกหม้อหมกหม้อ นี่ค่ะ หอมใบมะกรูดหอมตะไคร้ เดี๋ยวน้องใส่ตะไคร้ย่างหลายเลยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นปลาตัวใหญ่ ใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดใบมะกรูดยายน้องก็โขกลงไปนะคะโขกลงไปกับตะไคร้กับพริกกับหัวหอมกระเทียมหอมชื่นใจ อร่อยแน่นอน หมกหม้อยายน้อง ปลาตัวใหญ่ค่ะ เพราะว่าเอามาตั้งใจจะทอดกินกับส้มตำทีนี้ไม่มีเวลาทอด ก็เลยหมกหม้อง่ายกว่า โอ้หอมหอมเบิ่งคุณตะไคร้ ปิดฝาค่ะปิดฝา ฝาไว้นะคะ นี่ ข้าวบ้านๆของยายน้อง แล้วก็นึ่งมันนะคะ นึ่งมัน มันญี่ปุ่น แต่เป็นสีขาวอร่อยมากไม่ได้ต้มนะคะ ต้มกลัวเขาแฉะก็เลยนึ่ง บ่แพงค่ะ กิโลหนึ่งใบเขียวยายจี๊ดจัดมาให้จากตลาดนัดเมื่อเช้านี้นะคะ นี่นี่ หมกหม้อยายน้องละค่ะ สูตรยายน้องนะคะ อ้าว น้ำอันแกงหดล่นไปทางนั้น เดี๋ยวเอาทิชชู่มาเช็ด นี่ เดี๋ยวน้ำแห้งๆแล้วเราจะไปกินกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จอีกทีหนึ่งค่ะเพื่อนจ๋า อร่อยแน่นอน ปังๆเลิฟๆนะคะทุกคน